สาธุโนพันเต
อะยังอิมินา
อะยังอิมินาวัฏถังสะปะทางด้านบนซึ่งมีเจ้าพนักงานราช
นังนันทิวาตโนเอวังตวังวิชโยโห อิทยาสุชยมังคะเลอปนาทิตปันตังเกสีเส ตังโส ติตังสุขโน กินังมโนกัมมังปฏิทิเต ปะทานากินาติกตวานรพัน
คืนนี้พี่พี่รับอะไรให้ผมได้ไหมได้ เดี๋ยวพรุ่งนี้มา
นันทิวาทโนเอวังตวังวิชโยโห อิ
หัวหน้าส่วนราชการและ ถวายพระเพลิงพระพุทธเจ้าตั้งแต่
ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ช่วงวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา คือวันวิสาขบูชา ซึ่งตรงกับ
มีเกียรติทุกท่านครับ กับผม นายสมชัยกมลเทพเทวี
ด้วยความสุข ได้นำเทวดานางฟ้าคนธรรพ์สาม
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ โดน บันดาล
มีโอกาสขึ้นไปถวายดอกบัวเป็นพุทธบูชา ถ้าปีไหนคนเยอะก็จะช้านะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ ถือว่าท่านมาแล้ว ดังเพลิงทิพย์ที่เกิดขึ้นด้วยเทวาฤทธานุภาพ พระเพลิงเผาผลาญพระบรมศพของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอยู่ถึงเจ็ดวัน จนพระสรีระภายนอกอันตรธานเป็นอากาศธาตุไปสิ้น ไม่ปรากฏเถ้าหรือเขม่าแม้แต่น้อย ส่วนที่เหลือพระบรมสารีริกธาตุอันได้แก่พระอัฐิพระเกศาพระโลมาพระนขาและพระทันตะ กับผ้าขาวเป็นเครื่องห่อพระบรมสารีริกธาตุในจิตกาธาน ครั้นเมื่อพระสรีระแห่งพระผู้มีพระภาคเจ้าชาปนกิจเสร็จแล้ว ก็บังเกิดเหตุอุทกธาราท่อน้ำไหลหลากลงมาจากนภาอากาศ รวมทั้งชโลทกวารีผู้พุ่งจากพฤกษชาติ ดับจิตกาธานแห่งพระผู้มีพระภาคเจ้า แม้แต่มลกษัตริย์เจ้าแห่งกุสินารา ก็ได้นำสัพพสุคนทวารีเข้าดับจิตกาธานนั้นด้วย ครั้นเสร็จแล้วจึงเชิญพระสารีริกธาตุ ขึ้นประดิษฐานในสันถาคารศาลาภายในกุสินารานคร ให้พิทักษ์ปกป้องด้วยผองทหารกล้า มิให้ผู้ใดเข้ามาแย่งชิงไป
โอกาสนี้ครับขอกราบเรียนเชิญท่านประธาน ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์ท่านปลัดจังหวัดและแขกผู้มีเกียรติได้ร่วมถ่ายรูปกับคณะผู้แสดง ขอกราบเรียนเชิญครับ กราบเรียนเชิญ